THAAM ผ้าปูที่นอนกันน้ำแบบเต็มผืนไร้รอยต่อ ลักษณะเนื้อผ้านุ่มสบายไม่แข็งกระด้างแต่สามารถกันน้ำและกันไรฝุ่นได้ 100% ลดโอกาสเกิดโรคภูมิแพ้ของผู้อยู่อาศัย อีกทั้งยังมีช่องว่างระหว่างเนื้อผ้าที่ให้อากาศไหลผ่านได้ จึงทำให้ที่นอนไม่อับชื้นหรือมีกลิ่นเหม็นอับ ทั้งนี้ยังช่วยให้การทำความสะอาดง่ายและแห้งไวขึ้น แต่ยังมีข้อจำกัดในการทำความสะอาด คืออุณหภูมิในการซักไม่ควรเกิน 40 องศาเซลเซียส และห้ามใช้น้ำยาฟอกขาวหรือน้ำยาปรับผ้านุ่ม หนึ่งในผ้าปูที่นอนกันน้ำที่มีหลากหลายขนาดของ IKEA ต้องยกให้รุ่น GRUSNARV เหมาะสำหรับใช้ปูเพื่อป้องกันคราบเปื้อนและฝุ่น พร้อมกับยืดอายุการใช้งานของที่นอนได้ ทั้งนี้ลักษณะเนื้อผ้าใช้วัสดุโพลีเอสเตอร์รีไซเคิล 100% ส่วนด้านล่างเป็นวัสดุกันน้ำที่คุณสมบัติป้องกันไม่ให้ของเหลวซึมลงบนที่นอน มาพร้อมกับขอบยางยืดอยู่บริเวณรอบผ้าช่วยยึดผ้าปูที่นอนให้อยู่ที่ นอกจากนี้ยังสามารถซักทำความสะอาดด้วยเครื่องซักผ้าโหมดปกติได้อีกด้วย ผ้าปูที่นอนกันน้ำรุ่นรายพิเศษด้วยคุณสมบัติกันน้ำหรือสิ่งสกปรก เช่น เครื่องดื่มปัสสาวะของเสียต่างๆ เป็นต้น พร้อมเทคโนโลยีแบบนาโนเทคเจอไรที่ให้สัมผัสนุ่มสบายระบายความร้อนได้ดี เหมาะสำหรับสภาพอากาศทุกรูปแบบออกแบบมาเพื่อปกป้องที่นอนไม่ให้เปื้อนใช้งานได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้นและป้องกันการรั่วซึมซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดกลิ่นอับและเชื้อรา อีกทั้งยังสามารถคลุมที่นอนได้หนาสูงสุด 10 นิ้ว นอกจากนี้ยังมีความบางเพียง 145 นาโนเมตร พื้นผิวสัมผัสลื่นและผ่านการทดสอบป้องกันไรฝุ่นจึงไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว ผ้าปูที่นอนกันน้ำจาก iProof มีสีให้เลือกหลากหลายผลิตจากโพลีเอสเตอร์ที่เคลือบฟิล์มกันน้ำชนิดพิเศษ มีคุณสมบัติยืดหยุ่นสูงและทนทานต่อการใช้งาน สามารถป้องกันการซึมของน้ำได้ 100% อีกทั้งยังปราศจากกลิ่นพลาสติกให้สัมผัสที่นุ่มลื่นผ้าปูเป็นแบบไร้รอยต่อมาพร้อมกับยางยืดรอบผืนไร้เสียงรบกวนขณะพลิกตัว ทั้งนี้ยังเหมาะสำหรับเตียงที่มีความหนาไม่เกิน 17 นิ้ว นอกจากนี้ทางแบรนด์ยังรับรองว่าปราศจากเชื้อราและไรฝุ่นบนที่นอนค่ะ พรีเมียร์แคร์รับประกันว่าผ้าปูที่นอนของทางแบรนด์สามารถกันน้ำซึมเปื้อนไม่รั่วซึม 100% อีกทั้งยังระบายอากาศได้ดีเนื้อสัมผัสผ้านุ่มสบายไม่ระคายผิวออกแบบผ้าปูเป็น2ชั้นโดยชั้นแรกจะใช้เส้นใยโพลีเอสเตอร์ส่วนชั้นล่างเคลือบด้วย TPU ที่มีคุณสมบัติกันน้ำป้องกันการซึมเปื้อนบริเวณยางรัดมุมมีอยู่รอบผืนช่วยให้ง่ายต่อการปูและไม่หลุดออกจากที่นอนได้ง่ายขณะพลิกตัว นอกจากนี้ยังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายเพียงใช้ผ้าชุบน้ำหมาดเช็ดหรือซักด้วยเครื่องซักผ้า คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด